ไม่ว่าจะฤดูไหน ทัศนวิสัยที่ดีในการขับขี่ก็ถือเป็นเรื่องที่สำคัญมากค่ะ เพราะหากผู้ขับขี่ไม่สามารถมองเห็นทางข้างหน้าได้อย่างชัดเจน โดยเฉพาะเวลาที่ฝนตกหนัก หรือใบปัดน้ำฝนเริ่มเสื่อมสภาพ ก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ ดังนั้น การดูแลกระจกรถให้ใสสะอาด รวมถึงการเคลือบกระจกรถ ซึ่งช่วยในเรื่องของการไล่น้ำและการชะล้างสิ่งสกปรกให้ออกได้ง่าย ก็จะช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ได้อีกระดับหนึ่งค่ะ เคลือบกระจกรถยนต์ทำเองได้ง่ายมาก เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ 1. ผลิตภัณฑ์เคลือบกระจกรถยนต์ AISIN WINDSHIELD COATING 2. ฟองน้ำนิ่มสำหรับลงแว็กซ์ 3. ผ้าไมโครไฟเบอร์